And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K F F R E A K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 .
โอเคครับทุกคนก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น patch ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตนะ เป็น patch ปณิธานสีดำคลับกับเกียรติยศที่หวนคืนนะฮะ ซึ่งเป็น patch ของคุกกี้ดาร์คโกโก้นะฮะที่กำลังจะ awake ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ กลายเป็นราชามังกรดาร์คโกโก้นั่นเองนะครับผมก็ยังคงอยู่ในคอนเซ็ปต์ของโลกของเทพที่ว่างเปล่านะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนธีมเป็นสีแบบมีความมีสีดำเพิ่มเข้ามาเนาะตัว skin ก็จะมีความแบบ ไม่ใช่ skin สีตัวตัวละครมันก็จะมีความเป็นแบบหยินหยางอะแบบดำขาวอะไรเงี้ย ผมว่าคอนเซ็ปต์ดีนะ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่เราสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค เข้าสู่หน้าสุ่มนะครับ ซึ่งการสุ่มเนี่ยก็จะมีสุ่มสองอันด้วยกันก็คือสุ่มคุกกี้ epic นะครับผมซึ่งใน ตัวละครที่เข้ามาใน patch นี้นะฮะก็จะเป็นคุกกี้รสดอกท้อนะครับ ซึ่งเป็นสาย support นั่นเองนะครับผมเห็นหน้าน้องเป็นแบบชมพูชมพูเป็นดอกท้อแบบนี้ ทุกคนอาจจะมองว่าอุ๊ยเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยอะไรเงี้ย จริงๆนะเป็นผู้ชายนะ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มาฉีกอีกแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตรานะได้เยอะสุดเลยนะครับผมก็เป็นคุกกี้รสดอกท้อนะฮะแล้วก็คุกกี้ Mystic Flower นะฮะก็เข้าสู่ตู้นี้ด้วยเช่นกันนะฮะถ้าเราโชคดีนะฮะก็มีโอกาสที่จะเปิดได้คุกกี้ Mystic Flower ด้วยเช่นกันนะครับผม Mystic Flower นี้ โหดมากนะควรมีติดไอไอไอดีไว้นะใน patch นี้นะครับ โอเค มีอันนี้ด้วยนะคุกกี้เหล่านักรบในความมืดนะฮะถ้าใครต้องการจะปั้นดาวนะฮะก็เปิดตรงนี้ได้นะครับผม อ่าโอเค ส่วนอันนี้เป็นคุกกี้แห่งโชคชะตานะครับก็จะเป็น อันที่แบบเราสามารถเลือกธีมได้ว่าจะใช้ธีมไหนแต่ตอนนี้มีมีธีมเดียวนะฮะก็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 คือความว่างเปล่าและปณิธานนะฮะ อัตราก็จะเน้นไปที่ เน้นไปที่ใครอ่ะ เน้นไปที่คุกกี้ Mystic Flower เหรอเออ จริงๆก็เน้นไปทุกคนเลยนะ ก็มีทุกคน แต่พวกหินก็จะได้เยอะเยอะๆหน่อยนะฮะ Mystic Flower กับ คุกกี้ ดาโกโก้ที่เป็นหินวิญญาณอัพเวก็จะได้เยอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิด อันนี้ก่อนนะฮะเป็นคุกกี้รสดอกท้อนะครับซึ่งผมมีงบอยู่ทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน เพชรนะครับผมที่สะสมและดองมานะฮะก็ ประมาณคือถ้าเราเปิดไอ้สิบครั้งเนี่ยสิบรอบนะก็คือร้อยรอบ สุ่มร้อยครั้งเนี่ยมันจะได้สามหมื่นนะฮะแต่เรามี เศษคุกกี้พิมพ์ตัดอยู่สิบแปดอันก็ตัดสักสิบอันนะฮะ โอเคไปเรามาสุ่ม สิบครั้งแรกกันก่อนนะฮะทุกคนถ้าน้องออกมาในโลแรกเลยก็จะดีมากเลยนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเครียดเยอะนะครับ เฮ้อ โอ้ยคุกกี้กล้าหันมาตัวเดียวอะ ประเด็นคือโอ้ยตาแดงแป๊ดเลยประเด็นคือคุกกี้รสดอกท้อเนี่ยมัน ถ้าได้ผมเห็นคือ ไม่เห็นมันจะติด meta อะไรมากมายนะฮะผมก็จะเปิดให้ได้ สักดาวหนึ่งแล้วกันพอเป็นพิธีแล้วก็จะเก็บเพชรเอาไว้สำหรับตัวละครต่อไปเนาะ อืม ได้เศษมาสามนะฮะแล้วก็ได้เศษ Black Pearl มาสองดีนะ Black Pearl เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตมันคงจะเอาไว้ตาม <laughs> โอเค รอบนี้เราจะได้ใช้เพชรจริงๆแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นสิบรอบที่สองนะครับ ไป ฮึ รอบนี้มาสองตัวว่ะเดี๋ยวรอดูตุ๊กตาของแม่มดว่าจะเป็นอะไร เป็นตาแดงอีกแล้ว ถ้าเป็นแม่มดตาแดงเนี่ยคนที่เข้ามาดูใหม่อาจจะงงว่าคืออะไรคือตาแดงเนี่ยคือมันไม่ได้ epic นะฮะถ้าถ้าเกิดว่าตาเยิ้มเนี่ยก็คือเป็นได้ระดับ epic ขึ้นไปแต่ตัวซ้ำมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมว่าดวงผมไม่ค่อยดีว่ะ ผมผมผมไป ทิ้งกับตรงนี้ก่อนดีกว่า คุกกี้ระดับสูง โอเคผมจะทิ้งก่อน นี่พอหมดออกมาเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเอออีพ่อหมดออกมาตรงนี้แหละ ออกมา เอา มาตัวเหลืองเฉยถ้าตัวเหลืองมาแสดงว่า มี epic นะครับ มามันมันมาดูกันว่าตัวอะไรแต่ผมว่าก็คงเป็นทั่วๆไปแหละคงไม่ใช่ epic อะไรที่มันแบบหวือหวามาก เป็น epic ตัวซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ เมื่อกี้เห็นแบบแบบว่ามีมาตัวหนึ่งนะฮะตัดมันขึ้นมาเป็นลุงอยู่อยู่ตัวหนึ่ง ผมก็จะมาเป็นตัวแรกเลย อัศวินตันแล้วแบตเตอรี่ตันแล้ว จริงๆผมเสียดายนะพวกตัวละครที่มันเป็นตัวละครแบบ common rare มันมันมันไม่มันไม่ถูกใช้งานอ่ะมันมาเป็นเหมือน prop แล้วตอนเนี้ย มันเหมือนพวก guest เลย มาแล้วว่ะ มาดูสิ เค epic ว้าวเป็น epic ธีม โกชีสนะฮะตัวอะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย ลืมแล้วว่าคลาสสิกนี่คือตัวอะไร แฟตตุนชิเน่ เป็นตัวละครที่ยังใช้ใช้ได้อยู่นะ หมดแล้วมั้ง นี่ไงล่ะหมดแล้ว ใครอ่ะไปอีกอีกรอบหนึ่งตรงนี้ สองตัวมา ตาแดงมาตาแดงมาขอทิ้งดวงสวยๆไว้ตรงนี้หน่อยไหมโอ้โหตาเยิ้มเลยนะ แหมพ่อขอตาแดงมาตาเยิ้ม อือฮึมีตัวหนึ่งอ่ะ ไป เออตัวแรกมาเลยเนี่ย จะได้ไม่ต้องลุ้นเยอะ epic อะไรอ่ะ ส้มเหรอ มันมีคุกกี้ส้มด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์ แต่แล้วโอเคเราเอาดวงไม่ดีมาทิ้งไว้ตรงนี้หมดแล้วนะทุกคนแล้วเราจะไปเปิดตรงตรงนี้กันนะฮะคุกกี้รสดอกท้อ หนูต้องออกแล้วล่ะดอกท้อ อันนี้เป็นสิบ สิบครั้งที่สาม ตาแดงอีกแล้วอ่ะ มันแดงรัวๆเลย อุ้ยลิลลี่ดามาสองเศษ เฮ้ย กองกลาง support หนึ่งจุดสี่สี่จริงปะเนี่ย มันออกยากออกเจนจังเลยฮะ สิบครั้งที่สี่ โอ้ยมาสองตัวอีกแล้วอ่ะแล้วมันก็ตาแดงอีกอ่ะ โอ้ยเยิ้มเยิ้มเยิ้มอยู่เยิ้มอยู่เยิ้มอยู่ กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว เห็นตัวหนึ่ง เอาเร็วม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 าเร็ว มาเร็วมาให้ลุ้นหน่อยมาให้ลุ้นหน่อยเร็ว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  มาละอะยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ โอ้ ใช่ไหม
ลองสัมผัสกลิ่นลูกท้อที่ลอยเตะจมูกดูสิ
มาแล้ว โอ้โหเสียงโคตรแมนเลย โอ้ อะไรละตัวหนึ่งทุกคน อันนู้นเอามือรับ
ลองกินขนมลูกท้อที่โดนแดดจนสุกดูสักหน่อยไหม
หัวแล้วนะ ลองกินขนมลูกท้อที่โดนแดดจนสุกดูสักหน่อยไหม เขาเป็นตัวดีไหมเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ ขอมามาตัวสุดท้ายเลยเฮ้ยเขาดีไซน์สวยมากเลยนะพอเอามายืนเงี้ยสวยเลย ไปไปสุ่มต่อสุ่มต่อ สิบครั้งที่ห้าทุกคน เรามีกล้าหาญมาตัวเดียวนะฮะผมก็รู้สึกเริ่มจะปรงใจ แต่กล้าหาญมาตัวเดียวเนี่ยถือว่ามีเปอร์เซ็นต์มากกว่าอีพ่อมดมานะอีพ่อมดมาเนี่ยคือเกลือชัวร์ สิบครั้งที่หกครับผม เออแบบนี้สิการันตี epic อย่างนี้สิ นะขอดูจำนวนหน่อยซิว่ากี่ตัว สองตัวทุกคนผมเห็นสองตัว มาเลยปะ มาเร็ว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  มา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  มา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  epic เย่ดอกท้อตัวที่สองมาแล้ว ก็ไม่ยากขนาดนั้นนี่นา โอ้ได้ดาวลงละ ได้เศษด้วยนะ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมามากกว่า epic เปล่า มาใหญ่กว่านั้นได้นะ epic เหมือนเดิม อะไรเนี่ยนึกว่าดอกทอตอนแรกซากุระ ผิดธีมเปล่าเราอ่ะ เราจะมาธีมแบบดอกทอนะ มาดอกซากุระอะไร มาซากุระแบบใดก่อน รู้ว่าสีชมพูเหมือนกัน แต่ไม่ต้องออกมาก็ได้ เอ้ยดูก็มาอีกตัวหนึ่งเถอะ คุมธีมชมพูไหมล่ะ ได้ลายลงแล้วอะ เออ พอแล้วเนาะ เก็บ เก็บเพชรเอาไว้ก่อนเนาะ ไปเราไปเปิดอันนี้กันนะฮะ เป็นคุกกี้แห่งโชคชะตานะครับ ผมมีอยู่ประมาณหกสิบพิมพ์ตัดที่เขาแจกฟรีนะฮะ ย้ำว่าเขาแจกฟรี โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมจะเปิดนะ ก็คือถ้าเราโชคดีก็อาจจะได้ ได้เป็นเศษหินวิญญาณเอาอเวกนะฮะ ได้ยี่สิบอันเลยนะ ก็คืออเวกได้เลยนะครับ ถ้าใครโชค โชค โชคดีก็มีโอกาสได้นะฮะ Mystic Flower ถ้าออกมาก็ดีนะฮะ เพราะว่ายิ่งดาวเยอะก็ตัวละครก็ยิ่งสวยขึ้น ตัวละครก็ยิ่งเก่งขึ้นเนาะ ไป มันมามาสองตัว พอมาสองตัวแล้วผมรู้สึกจะกุมขมับ ดูดิ แดงแป๊ดเลยลูกตาเนี่ย โอ้โห มาทั้ง เดวิล มาทั้ง อัศวิน เหลือแค่ห้าสิบครั้งทุกคน ไป พอหมดมาไปข้ามข้ามข้าม ก่อยเลยแหมมาตัวแรกเลยนะอีพ่อมด มามามา โอ้ย อีพ่อมด อย่ามากวนประสาทนะ อย่านะ อย่านะ ขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อย เร็วๆ สักโลหนึ่งก็ได้ ให้ชื่นใจ โอ้โห ไม่มีลูกตาด้วยซ้ำอ่ะ ไม่มีลูกตาก็คือไม่มีนะทุกคน ตู้นี้เกลือมากเลยอ่ะ ทำไมตู้ ตู้นี้มันหนักขนาดนี้เนี่ย มัน มันน่าจะหินเนาะ ขอ ขอเซดาโกโก้หน่อย ขอเซดาโกโก้หน่อย โอ้ยเยิ้ม โอ้ย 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 มาเหอะ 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 โอ้โห epic อะไรเนี่ย เตะมังกรมันมันผ่านไปไปครึ่งปีแล้ว อะไรเนี่ย คัสตาร์ด ไม่ใช่เราย่อมาการิน ไปเรียกคัสตาร์ดเขาโกรธตาย บ้าเอ้ย จบแล้วผมว่าไม่มีแล้วล่ะ อืมรัวๆเลย โอ้ย โอ้ย สิบครั้งสุดท้าย อยาก awake แล้วอยาก awake แล้วขอหิน awake หน่อยได้ไหม โอ้ยตาแดงแป๊ดเลย หายใจไม่เพียงพอ โอเค anyway นี่ฮาว ช่างมัน เราอันนี้ดีกว่าทุกคน สุ่ม awake นี่ คุกกี้ดาร์คโกโก้ราชามังกรทุกคน พบกับการ awake เป็นตัว awake ตัวแรกของเกมนี้นะครับทุกคน เท่มาก จริงๆอ่ะเกมมันก็คงอยากทำอะไรให้ให้มันฉีกจากเดิมนะตอนเดิมคือมันเป็นแบบแยม stone เนี่ยที่เราไปหาไปอัพแยมอะไรเงี้ยแต่ว่ารูปร่างมันไม่เปลี่ยนไงมันแค่เปลี่ยนแบบใส่แยมเข้าเข้ามาให้มันแบบเก่งขึ้นให้มีแบบเอฟเฟกต์ใช่ปะ แต่เกมมันต้องการทำอะไรให้มัน มากกว่านั้นด้วยการ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เลยนะทุกคน <laughs> ก็คือไม่ต้องสุ่มชุดและเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เลยจบ ก็ อันนี้นะครับก็ สุ่มครบนะฮะก็จะได้ หินวิญญาณคุกกี้ดาโกโก้ยี่สิบอันนะฮะเอาไว้สำหรับ awake นะครับทุกคนต้องสุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะ เออปกติสุ่มสองร้อยห้าสิบครั้งเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าอันอันอันนี้จะเก็บยากกว่าอันนั้นหรือเปล่าไงเนาะ โอเค ก็ตอนนั้นนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พัน ก็เปิดได้ประมาณสี่สิบครั้งนะฮะผมผมก็จะไปหยุดอยู่ตรงตรงกลางตรงนี้พอดีเนาะโอเคไป สุ่มเอาไว้สิบครั้งครับ ขอให้โชคดี ผมต้องการเห็น awake ครับผมไม่ต้องการตัวละครอะไรเลยนะฮะ ขอเห็น awake ครับโอ้โหไม่ไม่มีลูกตาด้วยซ้ำ ใจร้ายมากเลยอ่ะ ผมสุ่มได้แค่สี่ครั้งนะ แต่เกมใจร้ายมากเลยตอนนี้ เกมไม่เห็นใจผู้เล่นมันนี่ผู้เล่นที่เขาเล่นมาตั้งแต่แบบเกมเปิดแต่อาจจะหยุดเล่นไปประมาณ สองสาม ปีแล้วก็มาเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะ ต้องเห็นใจบ้างนะ แล้วเราก็เติมไงเติม pass อย่างเงี้ยเอออาจอาจจะไม่ได้เติมเป็นแพ็คๆอ่ะแต่เติม pass อ่ะก็คือเติมเหมือนกันน่ะ ทำไมอ่ะ แล้วทำไมอีนางฟ้าเนี่ยมาเต็มเลยเนี่ยฮะ ทุกคน มันเหลือแค่สองครั้งเว้ยแล้วมันเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อุ้ยพ่อมดมาเนี่ยมันก็ไม่มีความหวังไง เนี่ย เครียดละ หน่อย หน่อยมาก เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย อีกสิบครั้ง อ่ะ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  โอ้ก็หันมาตัวเดียว แล้วเดี๋ยวก็ตาไม่เยิ้มตาแดงอีกอ่ะ ไม่รู้ก็ตาด้วยซ้ำ นี่แหละคือความเกลือ มันไม่เข้าใครออกใครฮะ มันดำปีเลย โอ้ย อัตราก็เยอะนะจริงๆอ่ะ ศูนย์จุดสาม เลยนะ เยอะ เยอะกว่าพวกเศษ epic อ่ะ เศษ เศษ epic มันยัง ศูนย์จุดสอง อ่ะ ยังไม่ออกเลยเหรอ ยี่สิบอันเลยไม่ได้เหรอ ออก ออกเลยไม่ได้เหรอ ฮะ แย่มาก ฟังนะ ทุกคน ผมจะบ้าคลั่ง ผมจะเปิดทุกอย่าง สาม สอง สองหมื่นเก้าพันเพชร ผมจะเปิดให้หมด นี่คือความคลั่ง ข้าม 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 ไอเกมวีน เอ้ย ไอพ่อมด เอ้ย ไอพ่อมด สามตาติดเลย เออ ไม่ลุ้นแล้ว เออ มา มา มาสิวะ ทีนี้มันมีโอกาสได้หินเอาเวกปะวะ ไม่มีปะ เหมือนจะไม่มีปะ กูเปิดทำไมเนี่ย ฮะ ลุ้นอะไรอยู่เนี่ย เออ เผื่อได้มิติฟ้าสักตัว โอ้โห ฝันโดนอะไรอีกแล้ว เอ้ย อีพิก โอ้ย รำคาญ <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอม ในนางฟ้าในนางฟ้าทะเลไม่ใช่ ราชินีน้ำแข็งมาตัวหนึ่ง ไม่ยอม ไม่ยอม อีดอกท้อ คือจะออกไปไหนเหรอ ออกแค่นั้นแล้วจบไปเหรอ จบหมดกันชีวิต โอเคทุกคน ผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเกลือหนักมากนะฮะ ก็ได้คุกกี้ใหม่มานะฮะ เป็นคุกกี้รสดอกท้อนะครับ ได้มาหนึ่งดาวนะฮะ ตามที่ ลั่นวาจาเอาไว้ เกมมันก็แค่หนึ่งดาวจริงๆ แม้ว่าผมจะคลั่งไปเปิดเอาเพชรเปิดเอาเปิดเอานะฮะ ดันไม่ได้เลยนะฮะ ดอกท้อได้แค่สองตัวนั่นแหละ แล้วก็คุกกี้อเวกนะฮะ หินอเวกของดาร์โกโก้นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้ในเกมนี้จำเป็นมากๆนะฮะสำหรับหินอเวกนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรเปิดให้ได้ ผมจะพยายามเปิดให้ได้ ให้มันจนได้ จะเปิดแกต่อไปในดาร์โกโก้ จะทำมาเล่นทำ quest แล้วก็เปิดแกให้ได้ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม เป็นอัปเดต patch ต่อไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดสุ่มตัวต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะออกจากทวีปบีสยีสแล้วล่ะ ไม่ใช่ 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 น่าจะออกจากหุบเขานี่แล้วล่ะ น่าจะไปสู่เรื่องของบีสเยสคนอื่นละ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ ไม่ใช่เกี่ยวกับบีสเยสอาจจะเล่าเรื่องในทวีปเก่า อาจจะเป็นแบบ patch น่าน่ารักน่ารักเหมือน patch ไอเนี่ยที่มีพวกไอตัวคุกคุกกี้รสหอยเม่นคุกกี้ บาบาบานั่นแหละจัตุรัสนั่นแหละ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ทุกคน เอาไว้เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค ไปทุกคน สวัสดีครับ